สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในงวดล่าสุดวันที่16หวยออกวันเสาร์นะครับซึ่งก็เป็นเสาร์แรกเลยนะครับเสาร์แรกของในปีนี้นะฮะเนาะซึ่งเสาร์ที่ออกแบบนี้นะครับก็จะมีไม่แค่ในไม่กี่ปีนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเลขมันน่าจะออกเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าในวันเสาร์ปีนี้นะครับก็เสาร์แรกก็จะเป็นวันที่16นะครับเสาร์ที่16มีนา16มีนาเนาะ แล้วก็มันก็จะมีอีกเสาร์ที่2นี่จะเป็นวันที่1นะครับ1มิถุนาแล้วก็เสาร์สุดท้ายก็จะเป็นวันที่16นะครับพฤศจิกายน ซึ่งเสาร์ที่ออกแบบนี้ก็มีไม่กี่ปีหรอกนะครับก็จะมีในปี62ปี62ที่ออกแบบนี้นะครับเสาร์ที่16มีนานะครับในปี62แล้วก็1/66/11นะครับก็ในปี62นะครับเสาแรกนี่ออกไปในที่ใน72 724 628นะครับล่างก็จะเป็นในที่ใน64เสาแรกนะครับเสาที่2นะครับออกไปในที่ใน5 1 6 4 6 1นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน46เสาที่3ออกไปในที่ใน0 1 7 2 2 3 3 2นะครับนี่แหละก็คือเสาแรกนะที่ออกแบบนี้นะครับปี62เนาะแล้วก็จะมีในที่ในปี56เนาะปี56ปี56นะครับเสาร์ที่16ออกไปนะครับในที่16มีนาเนาะปี56นะครับเสาแรกในปีนั้นนะฮะออกไปในที่9 6 8 4 3 3นะครับแล้วก็ล่างก็จะเป็นในที่ใน52นะครับ แล้วก็เสาแรกของปีถัดไปก็จะมีนะครับในปี45ปี45นะครับเสาแรกก็คือวันที่16มีนาคมเหมือนกันเลยนะครับเสานั้นนี่ออกไปในที่ใน6 6 5 9 1 5 2นะครับล่างก็จะเป็นในที่ใน04นะครับแล้วก็ย้อนไปในปี39เลยนะครับปี39เสาแรกนะครับ16มีนา นะครับก็ออกไปเนาะในที่ใน0 0 1 9 1 2 8นะครับแล้วก็ล่างก็จะเป็นในที่ใน2 2 7นะฮะ นี่แหละ เนี่ยแต่ละปีเลยนะครับออกเหมือนกันแบบนี้แหละนะครับ3เสานะครับเสาที่2ก็เป็น1มิถุนาเหมือนกันนะครับเสาที่3ก็เป็นวันที่16นะครับพฤศจิกายนเหมือนกันนะซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เขียนเนาะเพราะว่ามันยังไม่ถึงนะเนี่ยตามสถิติเลยเสาแรก เอาแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยมี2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  2 2หรือเปล่านะครับสำหรับในที่ในเสาแรกซึ่งมันก็ออกเหมือนกันเลยนะครับในเสาปี39กับปี62ก็ออก28เหมือนกันมาวนเหมือนกัน แล้วก็เสานี่เสาในปี45กับ54ออก52เหมือนกันเลย เนาะเหลือ2ไหนเนี่ยมันจะอาจจะมาออกเหมือนเสานี้ก็ได้นะครับ รู้สึกว่าเลขนี้จะเป็นเลขดังหรือเปล่าในงวดที่แล้วระวังไว้นะจะมาออกงวดนี้นะฮะเนี่ยเนาะ หรือมันอาจจะออก28 25เหมือนเดิมก็ได้นะครับ เนาะ ลองดูแล้วกันนะครับเนาะ2ซึ่งจะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือไปดูงวดก่อนหน้านะครับ ก็เสาแรกของในปีนี้ก็ไปเอางวดก่อนหน้าเนาะ งวดก่อนหน้านะครับที่ออกที่ก็จะเป็นในที่ ก็ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็บางทีเนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ยวันเสาร์เนี่ยมันอาจจะไม่มีนะครับในที่ในเลข2เลยก็เป็นได้นะครับเนาะเนี่ยเนาะพอมา เสาแรกของในปี67เนี่ย2ไม่มานะครับเนาะ <laughs> ลองดูนะมันอาจจะมาก็ได้เนาะก็ ผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน25 2 5 3 6 0 3นะครับล่างก็จะเป็นในที่ใน79นะครับ ก็ มาดูงวดก่อนหน้านะครับก่อนหน้าปี62นี่ก่อนหน้าก็จะเป็นวันที่1มีนานะครับปี62ออกไป3 3 4 5 6 5 0นะครับแล้วก็65ไปในปี56นะครับ ก่อนหน้าก็จะเป็นวันที่1มีนานะครับปี56ออกไปในที่ใน9 7 6 2 4 1นะฮะล่างก็จะเป็นในที่ใน37นะครับแล้วก็จะเป็นในปี45นะครับ วันที่1มีนาออกไป8 0 5 5 9 0นะฮะล่างก็จะเป็นในที่ใน55แล้วก็ปี39นะครับ วันที่1มีนาปี39ออกไปที่ใน3 0 4 8 5 5 5 7 2นะครับ นี่แหละนะครับ ก็ถ้าดูเอาจริงๆนี่มันก็มีโอกาสที่จะออกในที่ในเลขเดิมอยู่นะครับเลขเดิมก็คือเนี่ย เอา2ตัวล่างเนี่ย5กับ6เนี่ยมันจะติดมาสักตัวนี่5กับ6มา6ของนี้ของปี56 3กับ7มา3เนี่ย5เนี่ยเอา2ตัวล่างก็มา5นะครับ7กับ2เนี่ย ก็มา2มา7เนี่ยออกตัวเดิมแล้วงวดนี้เลขจะไม่ออกตัวเดิมหรอครับเนาะ79หรือ03นะฮะปีแล้ว3003เนาะออกบ่อยแล้วก็มันก็จะมีก็แสดงว่าในงวดนี้เด่น เด่น7 9นะครับ เท่าที่ดูก็มาในหลัก10เนาะ นี่6กับ5มาใน6 3กับ7มา3มาหลัก10 5ก็มาหลัก10 2กับ7ก็มา2ในหลัก10นะครับก็10บนล่างนะครับ เด่น7เด่น9นะใครชอบก็ซื้อติดไว้ในหลัก10นะครับอาจจะไปจับกับนั่นแหละนะครับเนี่ย2 7ก็ได้เนาะมันยังไม่ออกเลยมันออกครั้งเดียวนะที่เป็น2ในเสาแรก28ก็ออกไป2รอบแล้วนะครับ52ก็ออกไป2รอบแล้วถ้า27จะมา ก็คงจะต้องเป็นล่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าเนี่ย52ใช่ไหมอ๋อขออภัยนะครับนี้ ไม่ใช่ล่างก็คือมันน่าจะเป็นตัวตรงๆนะครับเนาะ มันก็อาจจะมาในที่2อาจจะมาในหลัก10เนาะอันนี้ก็อาจจะมาในหลักหน่วยก็ได้นะครับเนาะลองดูแล้วกันนะครับแต่เท่าที่ดูสถิติ7กับ9มาในหลัก10นะครับ แล้วถ้าไปดู2ตัวบน ก็2ตัวบนก็มาเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับ5กับ0 2ตัวไม่ใช่ขออภัยนะครับ ต้องเป็นในที่อันนี้ไม่เอานะต้องเป็นในที่ในหลัก ร้อยกับหลัก10นะครับ นี่แหละ หลักร้อยกับหลัก10จะมาติดทักตัวเนาะอันนี้ก็6กับ5เนาะ6กับ5 6 5 6 5มา6มาในหลัก10อันนี้2กับ4นะครับก็มา2มาล่าง อันนี้5กับ9ก็มา5ในบน อันนี้8 8กับ5ก็มา8นะครับ แล้วก็ล่าสุด6 6กับ0นะครับ เด่น6เด่น0ก็มันสามารถเอามาจับคู่กันได้ไหม6 5 2 4 2 4ไม่ได้5 9ก็ไม่ได้ มีในงวดนี้เนาะที่จับกันได้ผมว่า ไม่น่าจะจับคู่กันได้เนาะนะครับสลับไปที่ในนะครับ79นะครับแล้วก็60เนี่ย79ก็ไปจับกับตัวอื่นแล้วกันนะครับไม่ต้องมาจับกับ6กับ0นะครับเนาะหรือก็ไม่แน่หรอกเนาะ ถ้าจับกันกับตัวไหนเมื่อกี้เห็น2ก็อาจจะนะครับ มาจับกันกับ2เนาะก็อาจจะเป็น72 92นะครับ อันนี้เมื่อกี้มาหลัก10หรือหลักหน่วย65มา10 24มาหน่วย59มา10 85มาหน่วยก็มาหน่วยมา10สลับกัน ก็รอบนี้อาจปี62ไปในที่ในหลัก10ปีถัดมาก็อาจจะเป็นในหลักหน่วยก็จะว่า6 6กับ0นะอันนี้ถ้าเกิด2มาเนาะนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็น2 6 2 0เนี่ยเนาะ ถ้าไหนชอบ2ก็อาจจะซื้อไปติดไว้แค่ในนะครับ4คู่นี้ก็ได้นะครับคนจะถูกเนาะซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะหลายตัวสำหรับในหวยวันเสาร์เสาร์แรกนะครับเสาร์แรกตามสถิติเลยนะครับมักจะมีในเด่นตัวนี้ นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะครับเนาะแต่ถ้าดูตามสถิติแบบนี้ ก็มี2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 นะครับล่าสุดเสาร์ที่16มีนาคมปี67จะมี2ไหมนะครับก็รอดูกันแล้วกันนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ